กำลังฝาก แรงใจนะครับ ฝากนะครับพี่
เออ ทีมงานสัมภาษณ์กันอีกแล้วครับ
ฝากกาแฟให้สักป๋อง
รอรอ
เออ สัมภาษณ์กล้ามโตเพื่อนเนี้ยเป็นเองได้กล้ามโต
ครับดีกล้ามโตครับ
ครับผมครับ เต็มที่ครับผม ว่ากันสนามประทุม
ฝากถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อ่าทีมใดสนใจก็ติดติดต่อทีมโค้ชนัทเพิ่นเด้อฝากเบอร์เพิ่นแหน่โค้ชนัทเบอร์หยัง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งครับ
สนใจ จองไว้เลยครับจองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแน่
ครับต้องจองเด้อครับพี่น้องครับคันบ่จองนี่ อาจจะบ่มีเวลาว่างให้นะครับ เนื่องจากว่า ทีมโค้ชนัทเพิ่นค่อนข้างจะงานหลายอยู่นะครับ
จอง
พี่น้องเฮาสนใจอยากจะไป จองนะครับ ไปทำการแข่งขันสนามบ้านตนเองก็จองก่อนนะครับจ้อๆนี่บ่ได้นะครับ บ้านเฮามีหลายสนามอุบลราชธานีปีนี้มีหลายสนามถ้าพี่น้องอยากจองก็ตามเบอร์ที่แจ้งให้นะครับเฝ้าจองเพิ่นไว้นะครับที่ได้บ่เสียโอกาสครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
กำลังฝาก แรงใจนะครับ ฝากนะครับพี่
เอ่อ ทีมงานสัมภาษณ์กันอีกแล้วครับ
ฝากกาแฟให้สักป๋อง
รอรอ
เออ สัมภาษณ์กล้ามโตเพื่อนเนี้ยเป็นเองได้กล้ามโต
ครับดีกล้ามโตครับ
ครับผมครับ เต็มที่ครับผม ว่ากันสนามประทุม
ฝากถึงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อ่าทีมใดสนใจก็ติดติดต่อทีมโค้ชนัทเพิ่นเด้อฝากเบอร์เพิ่นแหน่โค้ชนัทเบอร์หยัง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งครับ
สนใจ จองไว้เลยครับจองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแน่
ครับต้องจองเด้อครับพี่น้องครับคันบ่จองนี่ อาจจะบ่มีเวลาว่างให้นะครับ เนื่องจากว่า ทีมโค้ชนัทเพิ่นค่อนข้างจะงานหลายอยู่นะครับ
จอง
พี่น้องเฮาสนใจอยากจะไป จองนะครับ ไปทำการแข่งขันสนามบ้านตนเองก็จองก่อนนะครับจ้อๆนี่บ่ได้นะครับ บ้านเฮามีหลายสนามอุบลราชธานีปีนี้มีหลายสนามถ้าพี่น้องอยากจองก็ตามเบอร์ที่แจ้งให้นะครับเฝ้าจองเพิ่นไว้นะครับที่ได้บ่เสียโอกาสครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ